ใครที่ชอบทานไข่ดาวกรอบๆต้องดูเลย วันนี้ครัวแม่ผึ้งมี 3 วิธีเด็ด ไข่ขาวกรอบฟู ไข่แดงเยิ้มๆ น่ากินที่สุด มาเริ่มด้วยวิธีที่1นะคะ เราก็ตอกไข่ลงไป วิธีนี้เราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกมาก่อน เคล็ดลับไข่ดาวอร่อยเราต้องใช้ไข่ใหม่นะคะ ไข่แดงจะกลมแล้วก็สดแบบนี้ เราจะใช้ไฟแรงสุด ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปรอให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็เทไข่ขาวค่ะที่แยกเอาไว้นะ ลงไปทอดก่อนเลย นี่เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ ไข่ขาวก็จะขึ้นฟูน่ากินแบบนี้เลยทุกคน สังเกตตรงขอบไข่ขาวนะ ก็จะเริ่มแบบว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็กรอบฟูค่ะ เมื่อกรอบได้ที่แบบที่ชอบก็นำไข่แดงโป๊ะลงไปตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ในตอนนี้ให้ทุกคนเบาไฟลงค่ะ ให้ไข่ขาวกรอบไม่ไหม้นะ แล้วก็ไข่แดงไม่สุกจนเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีที่1 ไข่แดงเยิ้มๆ ไข่ดาวกรอบฟูสวยน่าทานมากๆ ใครที่ชอบไข่ขาวกรอบฟูมากๆ ต้องมาดูวิธีที่2เลยค่ะ เราก็ยังจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกมาก่อนนะ วิธีนี้ สูตรนี้ไข่ขาวกรอบสนั่นลั่นบ้านเลยค่ะ ลองทำตามกันดู เราก็จะใช้ไฟแรงสุดเหมือนเดิมนะคะ ตั้งกระทะ เราก็ต้องรอน้ำมันร้อนแบบจัดๆเลยนะ เทไข่ขาวลงไป โอ้โห ไข่ขาวนี่ค่ะ ฟูฟ่องแบบนี้เลย ใช้น้ำมันร้อนๆทำให้ไข่ขาวสุกกรอบนะคะ นี่สีสันใช้ได้แล้ว เราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งลงทอดค่ะ รับรองว่าสูตรนี้นะ ไข่ขาวซุปเปอร์กรอบอร่อยมากๆ แล้วมันก็จะใช้ปลายตะหลิวนะคะ กดตรงกลางให้เป็นหลุมๆแบบนี้ เมื่อกรอบได้ที่ตามที่เราชอบแล้วนะทุกคนก็ตักขึ้นมานะ แล้วก็เอาไข่แดงค่ะโปะลงไปตรงกลางแบบนี้นะ ตอนนี้ต้องปรับลดไฟลงนะคะ ระวังอย่าให้ไหม้ แล้วเราก็จะได้ไข่ดาวที่แบบว่าซุปเปอร์กรอบฟูนะคะ ไข่แดงเยิ้มๆ น่าทานที่สุดเลยค่ะ ใครชอบแบบกรอบๆลองดูเลยนะ ตามมาค่ะยังมีวิธีที่3นะ อันนี้ทอดแบบง่ายที่สุด วิธีนี้เราจะไม่แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ ทอดไปพร้อมๆกันเลย แต่ต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดๆเลยนะ มีควันขึ้น จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ตัวไข่ขาวจะขึ้นฟูนะคะ แล้วก็ห่อไข่แดงให้สวยน่าทานพอดี ปรับลดไฟลงค่ะ แล้วก็ค่อยๆทอดนะ จนได้ไข่ขาวที่กรอบตามแบบที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วไข่ดาวเยิ้มๆที่กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ยังไม่หมดทุกคนวันนี้แม่ผึ้งแถมวิธีการทอดไข่ดาวสุกแบบไทยๆค่ะ ทำง่ายๆทานง่ายกรอบอร่อยเนี่ยค่ะ ทอดให้สุกนะ จากนั้นเราก็กลับอีกด้านหนึ่งลงทอดเลยนะคะ ทีนี้ก็จะได้ไข่ดาวที่กรอบฟูทั้งสองด้าน แต่วิธีนี้เราจะได้ไข่แดงที่สุกนะคะ ไข่ขาวกรอบทั้งสองด้านแบบนี้เลย ถ้าใครชอบไข่แดงเยิ้มๆวิธีนี้ก็ผ่านไปได้เลยนะ ไข่ดาวแบบไทยๆทานอร่อยจนหยุดไม่อยู่เลย ไข่ดาวเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดกินกับอะไรก็อร่อยทุกอย่างนะคะ อันนี้คือไข่ดาวนางงามค่ะ สวยหยาดเยิ้มเลย ส่วนอันนี้ก็ไข่ดาวซุปเปอร์กรอบอร่อยฟินทุกคำ ใครชอบทานไข่ดาวแบบไหนและทานกับอะไรมากที่สุด แบ่งปันความชอบบอกแจ้งในคอมเมนต์ได้เลย เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการทำไข่ดาวให้น่ากินจากครัวแม่ผึ้ง ลองนำไปทำกันได้เลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งทำเมนูหมูผัดพริกหยวกค่ะ ทานกับไข่ดาว ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวแบบไหนนะคะ ถ้าไข่แดงเยิ้มๆ ไข่ขาวกรอบๆนะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ มากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ รับชมเมนูอร่อยแล้วก็สาระดีๆอีกมากมายในทุกๆวันเลย